สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนๆรายการทุกๆท่าน พ้อกันในช่วงบ่ายของวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 มาอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะครับช่วงเช้าเราได้บอกไปแล้วนะครับที่ในก็ตามตอนบ่ายนี่หลังจากที่ได้รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอัปเดตเกี่ยวกับลักษณะอากาศเพียงบางส่วนนะครับแต่จังใดก็ตามนะครับก่อนอื่นเรามาเบิ่งข้อมูลเพิ่มเติมจากทางกรมอุตุนิยมวิทยากันแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นที่เห็นนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนนี่นะครับยังคงส่งผลเป็นหลักอยู่ในช่วงนี้นะครับประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงส่งผลต่อเนื่องนะครับที่ในฝนตกมื้อนี้คาดการณ์ว่าฝนจะหลายทางตอนบนนะครับมาเบิ่งภาพดาวเทียมกลุ่มฝนที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ทางจังหวัดเลยไล่มานะครับอุดรหนองบัวมาทางด้านตะวันออกสกลนครนครพนมนะครับไล่ขึ้นไปนะครับหลายพื้นที่เริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นมาเบิ่งภาพดาวเทียมขอไปครับเรดาร์ ของสถานีตรวจอากาศเรดาร์ขอนแก่นนะครับกลุ่มฝนค่อนข้างหลายนะครับตามที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาเบิ่งทางตะวันออกจากเรดาร์สกลนครกลุ่มฝนยังคงหลายต่อเนื่องนะครับแม้ว่าจะเกิดส่วนใหญ่ทางด้านประเทศเพื่อนบ้านของเฮานะครับแต่แนวโน้มในช่วงบ่ายค่ำนี่ก็อาจจะเพิ่มเข้ามาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามากขึ้นนะครับ มาเบิ่งในภาพรวมครับมื้อนี้ยังคงคาดการไว้อยู่ที่ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักได้ในบางแห่งเดี๋ยวช่วงคืนนี้นะครับอาจจะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าคาดการไว้ว่าจะมีฝนตกหนักได้ในคืนนี้นะครับสำหรับบริเวณจังหวัดที่คาดว่าฝนจะหลายก็ยังคงเป็นนครพนมอุดรธานีสกลนครขอนแก่นกาฬสินธุ์หนองคายเลยหนองบัวลำภูและก็บึงกาฬนะครับอุณหภูมิสูงสุดลดลงมาเล็กน้อยนะครับอุณหภูมิประมาณ 30-35 องศาเซลเซียสเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาฝนเมฆค่อนข้างหลายนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสครับการกระจายตัวของอุณหภูมิบ่ได้แตกต่างนะครับจากที่คาดการไว้ส่วนใหญ่อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ทางตอนล่างๆของภาคนะครับและก็ทางตอนบนๆของภาคจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ 7 วันนะครับจะเห็นว่าช่วงวันที่ 30 31 นะครับอุณหภูมิ ลักษณะหรือว่าปริมาณของฝนจะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 60 นะครับหลังจากวันนะครับวันที่ 1 ที่ 2 ฝนอาจจะหลายขึ้นนะครับไปถึงร้อยละ 70 ของพื้นที่ได้นะครับหลังจากนั้นนะครับวันที่ 3 ไปจนช่วงปลายสัปดาห์นะครับปริมาณฝนจะลดลงอย่างชัดเจนนะครับก็ต้องคอยติดตามว่าปลายสัปดาห์ไปแล้วนี่นะครับการคาดการณ์ฝนจะลดหน่อยลงไปเพียงใดนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศมื้อนี้มีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นเราจะมาอัปเดตข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้า